บอสค่ะช่วงนี้นางงาม สองพันยี่สิบห้าเป็นไงบ้างคะเริ่มเก็บตัวกันแล้ว
ครับผม ก็สนุกดีนี่เพิ่งมาจากกองเหมือนกัน น้องๆปีนี้ก็หลังจากที่ พักผ่อนเพียงพอก็ฟื้นกันหลายคน สวยขึ้นหลายคนนะครับ อันนี้ไม่ได้เชียร์เลยไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยวันนี้แบบทุกคนแบบปังขึ้นเยอะ แล้วก็นอนพอแล้วก็มีแบบเหมือนก็มีสติมีจิตวิญญาณมากขึ้น หลังจากวันแรกที่อาจจะตื่นเต้นกันนิดนึงครับ
เออ
ทุกคนก็ไร้ฉ่ำเลย
ก็หาเงินครับ เพราะว่าเวทีเราเป็นเวทีหาเงินนะฮะ
เออ
เวทีเรารักเงิน
นะเวทีรักเงินแล้วก็รักการเติบโตครับ
เอออันน้องน้องๆเป็นยังไงบ้างคะหมายความว่ากระแส
แต่มันก็
feedback ที่เข้ามาหาน้องๆค่ะพี่วัดค่ะ
ก็ตอนนี้ตัวเต็งก็ยังคงเต็งอยู่ต้องพูดตรงๆนะฮะส่วนตัวที่ยังไม่เต็งมากเนี่ยก็อยากให้ดันตัวเองนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันยังมีหลายกิจกรรมที่อาจจะแบบ
เออ
เอ่อคนที่ไม่เต็งอาจจะเป็นเป็นเป็นคนที่มีโอกาส อย่างเช่นพรุ่งนี้เราจะมี cast นักแสดง
อืม
ซึ่งเราจะเหลือเพียงแค่สองคน
ค่ะ
เราจะได้เปิดกล้องเลย
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเต็ง
ค่ะ
หรือไม่เต็ง แต่ว่าถ้าเกิดผู้กำกับเขาชอบก็คือคนนั้นครับ ก็ขอให้พรุ่งนี้สองในเจ็ดสิบเจ็ดคนโชคดีครับ
มีม้ามืดเข้าตาบ้างยังคะพี่วัด
มีนะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติตราดก็สวยใช่ไหมนอกจากว่าสิงห์บุรีสวยตราดสวยนะ
อืม
แล้วก็คุณอิงฟ้าเขาก็ชอบไอรีน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนก็เด่นขึ้น
เออ
นะ ส่วน นักร้องสายนักร้องตอนนี้ perform อีกสองวันจะมีการประกวดน่าจะทำให้เขาสวยมากขึ้นจากการร้องเพลง เพราะนักร้องปีนี้เยอะมากประมาณเจ็ดคนครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีแคมเปญอีกไหมคะพี่พี่
ก็มีมีแคมเปญว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ cast นักแสดงนะครับ แล้วก็เว้นวันหนึ่งก็จะเป็น cast นักร้อง
อืม
นะครับ แล้วก็ยังมีการแข่งขันกันขายของนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเดินทางไปภาคใต้แล้วครับ
ก็
ค่ะ
ชาวเน็ตก็ดราม่าว่าเราผุดแคมเปญบ่อยจนเขากดตะกร้าไม่มีเงินจะจ่ายแล้วค่ะ
ใครว่าไม่มีเงินวันนี้ก็ยังซื้อฉ่ำสองล้านกว่าบาทก็ยังจ่ายกันอยู่
เออ
เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเมื่อวานนี้ได้ประมาณห้าล้านกว่าบาท
เออ
นะทุกวันก็ต้องมีรายรับทุกวันครับ
เออ
เราชอบเราชอบหาตังค์ฮะ
เขาบอกว่าสินค้าบางอันไม่เคยกินไม่เคยใช้ก็คือต้องสั่งมาเพราะเอาใจแฟนนางงามกัน
ก็ก็มันเป็นธรรมเนียมที่ถูกต้องครับ
อืม
ก็อะไรที่อุดหนุนได้ก็ช่วยกันอุดหนุน เพราะว่าผมมั่นใจว่าแฟนแกรนเนี่ยเป็นแฟนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเหนียวแน่นและทุ่มเท
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่แบบ support น้องๆ ถึงแม้บางทีซื้อไปไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรก็ซื้อก่อนดีแล้วฮะคิดถูกครับ
เออ <laughs> ทำถูกต้องเออ
คิดถูกครับคิดถูกครับ
ตอนนี้แบ่งแบ่งสมองยังไงบ้างคะพี่วัดค่ะเพราะว่าแบบมีทั้งแกรนด์มีทั้งอีกเวทีหนึ่งมันเป็นเวทีใหญ่ทั้งคู่
มันสองเวที
ก็สำหรับแกรนเนี่ยเราทำงานเป็น routine แล้วตอนนี้เพราะเนื่องจากมันเข้าแล้ว
ค่ะ
ส่วน Universe เราก็จะมีการวางแผนนะซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมของมันเรื่อยๆในในเดือนมีนาคมก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
สำหรับ Miss Universe ในวันที่ สิบสอง นี้แอบบอกนิดนึง
อา
นะฮะวิกตอเรียก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วย
ๆอ๋อ
แล้วเดี๋ยวคอยรอติดตามนะครับนะฮะ
เออ
มาเฉพาะวิกตอเรียนะนะครับไม่ได้บอกว่าลองมาไม่ได้บอกว่าควีนทวีปมานะเพราะว่า
เออ
มีคนได้ยินผมพูดแว่วๆเราไปเขียนว่ามีควีนทวีปไม่มีนะผมไม่เคยพูด
เออๆ เออ
อ่ะมาเฉพาะผู้ชนะ
ก็เคลียร์ชัดไปเลยชัดเจน
ครับผม มามาเฉพาะผู้ชนะแล้วก็วันที่สิบสองจะมีงานครับ
ค่ะ
แล้วของคนไทยจะได้เห็นร่วมงานไหม
เออ
อะไรนะฮะ
ของประเทศไทยจะไปร่วมงานด้วยไหม
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่เป็นงานเฉพาะผู้บริหารแล้วก็ผู้ชนะก็คือ Miss Universe ครับ
ตอนนี้บอสคือต้องแบ่งเขาเรียกว่าไม่ให้สองเวทีตารางมันชนกันไหมคะเพราะว่าต้องดูแล
อ๋อ ชนกันแน่นอนครั้งนี้ก็ชนนะผมก็จะต้องบินมาจากหาดใหญ่เพื่อมาดูแลแล้วแบ่งทีม
อ๋อ
production เอาไว้ครึ่งหนึ่ง
เออ
เพื่อจะดูแล Miss Universe ในครั้งนี้ครับผมมันมันจะเป็นต้องชนเพราะว่าผู้ใหญ่นานๆเขาจะบินมาแถวเอเชีย
ค่ะ
แล้วน้องก็จะบินมาจากเม็กซิโก
ถามถึงกระแสน้องวีนานิดนึงค่ะพี่บอสค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหน่าจะเข้าตาบอสแล้วทำยอด
ครับฮะ
ยอดแตกแล้วนี่บอส
เออ
แต่ confirm เป็นทางการวันนี้นะครับก็คือหลังจากรอที่แบบออเดอร์อาจจะ cancel นะฮะ
อืม
อะไรใดๆจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ confirm ไปแล้วหนึ่ง สิบล้านเจ็ดแสนบาท
อ๋อ
ที่ไม่ยกเลิกเรียบร้อยครับก็คือตามเป้าหมายก็เดี๋ยวจะนัดวีนามาเจอผม
เออ เออ
แล้วก็จะมาขึ้นขายของด้วยกัน
เออ
คิดว่าน่าจะภายในไม่เกินสัปดาห์นี้
ค่ะ
จะหาคิวแล้วก็ไปไปไลฟ์ที่ออฟฟิศกันครับ
อันนี้ถือว่าเป็นยอด มันสูงสุดเลยไหมคะบอสตั้งแต่มีนางงามไลฟ์มา
สูงที่สูงที่สุด
สูงสุดไหมต้องพูดตรงๆนะ
อืม
เออก็ประมาณคือคือถ้าถ้าเทียบกับใครอะถ้าเทียบกับ
อิงฟ้าชาลอต
ถ้าเทียบอิงฟ้าชาลอตอิงฟ้าชาลอตก็เคยทำแบบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ให้กับทาง TikTok อย่างเงี้ยก็จะมีประมาณชั่วโมงละสี่ล้านก็มี
อืม อ๋อ
นะครับแต่ถ้าสะสมยอดก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไปเรื่อยๆผมว่าอย่ามาเปรียบเทียบกันดีกว่าเพราะว่าถามว่าสูงไหมน้องใช้เวลาเจ็ดวันได้สิบล้าน
อืม
เจ็ดวันเสร็จผมว่าโอเคแล้วถือว่าสูงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติ
เออ
ในอดีตเคยมีไหมเออ มันก็เคยมีอย่างผมก็เคยไลฟ์ได้คืนหนึ่งก็สี่ล้านอะไรเงี้ยก็มีก็มี
อืม เออ
นะแต่ว่ามันคนละบริบทกัน
ค่ะ
คนที่เป็นดาราแล้วอาจจะแบบไลฟ์แล้วขึ้น
อืม
ค่อนข้างเร็วแล้วก็ถูกจ้างมาเพื่อดันยอด
ค่ะ
แต่ของวีนาก็อาจจะแบบ ไลฟ์เพราะว่าเป็นเหมือนกับเรา เราตั้งกติกาให้เขาแล้วมีเวลา
อืม
เขาก็เลยค่อยๆเสิร์ฟ
อ่า
ค่อยๆเสิร์ฟจนครบเจ็ดวันก็ครบก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ
เพราะหลายคนก็มองว่าน้องโดนแกล้งที่แบบโดนยกเลิกออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องบอกเป็นเรื่องปกติ ผมผมไม่อยากให้ไปคิดอคติ
อืม
ว่าใครแกล้งแต่ว่า คนที่อยาก support อ่ะเขาอยากเห็นยอดขึ้นเขาก็จิ้มก่อน
อืม อ่า
แต่ว่าพอเวลาที่เขาเออเออเก็บเงินปลายทาง พอหลังจากน้องลง เขาก็กดยกเลิก
อืม
แต่ว่าตอนไลฟ์อยู่มันยอดมันขึ้น นะก็ขอร้องว่าถ้ามีอะไรอีกแคมเปญอะไรอีกไม่ว่าทุกคนก็อย่าทำอีก
เออ
เพราะว่ายอดข้างหน้าจอกับยอดที่ถูกยกเลิกอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันคนละยอดกันตลอด
อืม
นะฮะเราจะนับจะว่ายอดจริงเพราะว่า ตัวน้องเองก็จะเห็นว่ามันหายไปเพราะเนื่องจากคอมมิชชั่นน้องมันก็จะไม่ขึ้นด้วย
อืม
มันก็จะลดหลั่นลงไปแต่ที่แน่ๆดีใจกับน้องด้วยน้องขายได้ขายได้สิบล้านเจ็ดแสนน้องก็ได้ไปหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
อ๋อได้ค่าคอมไป
เออค่าคอมค่าคอม
นี่ขนี่ขนาดยังไม่เข้าจอ
<coughs> ไปขายดิไปขายไปขาย
นี่ขนาดยังไม่เข้ากองคือสิบล้านแล้วถ้าเข้าไปแล้วขนาดไหนอะ
เออ
อย่าอย่าพูดว่ายังไม่เข้ากองสิบล้านเชื่อว่าถ้าใครมีความพยายามก่อนเข้ากองถ้าเก่งๆอย่างเงี้ยสามสี่สิบล้านได้สบาย
บอส
เออ
นะต้องบอกว่าการพยายามไม่ใช่เป็นไปตามกฎกติกา
ค่ะ
ความพยายามจะต้องสม่ำเสมอ
อืม
นะครับหมายความว่าอาจจะขึ้นไลฟ์ด้วยเรื่อยๆปักตะกร้าไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้โซเชียลมันจำ
อืม
ว่าเราเป็นคนขายเก่ง
ค่ะ
และมันจะเอาคนเข้ามาดูเรื่อยๆแฟนคลับก็จะเข้ามา
อา อืม
รายรับก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อไรที่เข้าฤดูการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ยอดน้องเนี่ยพุ่งเร็ว
เออ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ engagement ดีอย่าทิ้งนะครับต้องค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ จะมีแบบว่าคนไหนมาอีกไหมคะ ม้ามืดสำหรับ เอ็ม ยู ที
ก็ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเห็นเขาพูดกันเยอะอยู่
อา
ก็เป็นคนเก่าๆจาก เอ็ม ยู ที ก็จะมา
หลายคนก็ลุ้นว่าแบบว่าสุภาพรมาริซอนหรือเปล่า
นะ ยังไม่มาไม่มาไม่มาฝ้ายไม่มาอยู่
อันนี้
Confirm
แล้ว
เออ confirm แล้วใช่ไหมคะ
ที่ผมพูดมันคือคนอื่นไม่ใช่ฝ้ายไม่ใช่ฝ้าย
เออ
เออ
ฝ้ายยังไม่มาครับฝ้ายยังยังมีซีรีส์ที่ต้องเล่นอยู่
เออ
ครับผม
จะมีตัวว้าวไหมคะ ตอนที่เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์เลย เท่าที่เราพอทราบมา
ตอนนี้ที่เห็น confirm ก็ว้าวระดับหนึ่งแต่ถ้าคนที่ผมพูดเนี่ยเป็นนักร้องถ้ามาก็จะว้าวเห็นเขาสอบถามมาว่าเขาติดสัญญาเหลือเท่านี้เท่านี้มาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา อ๋อ
สตริงลูกทุ่งหรือว่าอะไรคะบอสใบ้หน่อยได้ไหม
ไม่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 ใบ้ครับไม่ใบ้ฮะ
เออ
พี่ว่าค่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องอ่ะคดีอิงฟ้าจบแล้วค่ะ
<laughs> ครับผมยังไม่จบครับคือเอ่อผมเป็นคนไปไปขึ้นศาลนะครับเราเราชนะในศาลขั้นต้น
ได้
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านก็คือศาลพิพากษาว่าไม่มีมูล
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับยกฟ้องก็เราเราก็ชนะในในศาลขั้นต้นนะครับแต่ว่าคู่กรณีมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้
อืม อือ ๆ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะอุทธรณ์เมื่อไหร่ก็น่าจะประมาณสักไม่ควรจะเกินหกเดือนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขายังมีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ศาลขั้นต้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พิพากษามาแล้วเรียบร้อยว่าสัญญาไม่ยุติธรรม
อ๋อ
สัญญาไม่เป็นธรรม
เออ
ก็ไม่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 สามารถเรียกร้องอะไรได้ครับ
Reaction ของอิงฟ้าเป็นยังไงบ้างคะพี่ณวัฒน์ค่ะ
เพราะน้องก็ดีใจอยู่แล้วฮะเพราะว่าขึ้นศาลกันหลายรอบ
อืม อืม
ตัวผมเองไปขึ้นรอบสุดท้ายเป็นการปิดปิดการสืบแล้วผมก็ค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าอยู่กันเป็นครึ่งครึ่งวันแล้วก็คู่กรณีก็ค่อนข้าง pressure ใส่เราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
พี่ณวัฒน์กังวลอะไรไหมคะถ้าหากว่าคู่กรณีจะมีการยื่นอุทธรณ์
ก็ยินดีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นกระบวนการยุติธรรมเราต้องยอมรับในกฎกติกาแต่เราก็มั่นใจนะครับว่าการอุทธรณ์สำหรับความรู้สึกผมก็น่าจะเป็นแนวโน้มเดียวกันกับศาลขั้นต้น
อืม
เพราะว่าการอุทธรณ์เนี่ยเขาจะไม่เลือกเขาจะไม่สืบเพิ่ม
อืม
เขาจะไม่เรียกอิงฟ้าไม่เรียกผม
อืม
ไม่เรียกทางคู่กรณีอุทธรณ์เขาจะดูแค่สำนวนทั้งหมดของศาลขั้นต้นพิจารณายืนศาลขั้นต้นหรือจะเปลี่ยนคำพิพากษาเท่านั้นเองครับ
เราจะฟ้องกลับไหมคะพี่ฟ้องกลับไหม
อ๋อ ยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้จริงๆโดยส่วนตัวผมผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะเราไม่ชอบค้าความไม่ชอบหาเงินกับการขึ้นขึ้นศาลอยู่แล้ว นะโอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่วัดอินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่วัดค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่วัดนะตอนนี้ต้องขึ้นศาลกี่คดีคะ
ฮะ
ต้องขึ้นศาลยังเหลืออีกกี่กี่คดี
พี่สารกี่คดีกี่คดี
มีกามิน
อ๋อ
มีคุณ มีรัฐมนตรี
อ่า
นะฮะภูมิใจไทย มีประตูน้ำ
แตงโมเกี่ยวไหมแตงโม
แตงโมผมไม่เกี่ยวครับ แตงโมผมเป็นผู้ผลักดันถ้าตัวส่วนตัวผมอยู่สามคดีสามคดี ตรงกับผม
เหนื่อยไหมพี่วัด
ฮะ
เหนื่อยไหมเอาจริงๆ
ไม่เหนื่อยครับกามินก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีนา ยี่สิบสี่มีนาไปสองวันครับมี
กี่ล้าน
เขาฟ้องผมห้าล้านบาทไม่ได้เยอะ
โอ้ยนิดเดียวพี่วัดจ่ายได้
จะจ่ายทำไมบาทหนึ่งก็ไม่จ่าย
<laughs> ไอ้ไว้ก่อนรู้หน่อยนะคะ ตอนนี้นะหนึ่งสอง